ลูกค้าที่มีการเชื่อมต่อร้านค้าใน Lazada และ Shopee สามารถให้ระบบตัดสต็อกอัตโนมัติได้ด้วยรหัส SKU ค่ะ สำหรับ Lazada รหัสจะอยู่ตรงที่ Seller SKU นะคะ โดยรหัสจะต้องไม่ซ้ำกัน หรือพูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง สินค้าต่อ หนึ่ง SKU นั่นเองค่ะ หรือถ้าใครไม่ได้ตั้งค่าเอาไว้ ระบบ Lazada ก็จะสร้างรหัส SKU ให้อัตโนมัติเลยค่ะ ส่วน Shopee จะมี สอง ที่นะคะ โดยจะขึ้นอยู่กับสินค้าที่เราขาย ที่แรกก็คือ Parent SKU ก็คือสินค้าที่ไม่มีการจำแนกเพิ่มเติม อย่างเช่นพวกสี ไซส์ นั่นเองค่ะ อีกที่คือ Variation List หรือรายการตัวเลือกสินค้า ก็คือสินค้าที่ต้องจำแนกตามสี ไซส์ สเปค เช่นพวกเสื้อยืดกางเกงเป็นต้นค่ะ แต่ข้อควรระวังของรหัสสินค้าใน Shopee ก็คือ ถ้าเราไม่ใส่รหัส SKU ก็สามารถบันทึกสินค้าได้ ดังนั้นหากใครมีร้านค้าทั้งใน Lazada แล้วก็ Shopee เนี่ย แนะนำให้ใส่เหมือนกันทั้งสองที่ เพื่อจะได้ตัดสต็อกสินค้าตัวเดียวกันใน FlowAccount นะคะ สำหรับใน FlowAccount รหัส SKU ก็คือรหัสสินค้าในเมนูสินค้านั่นเองค่ะ ทีนี้พอมีการเชื่อมต่อกันแล้ว ระบบจะจับรหัส SKU ทั้งใน Lazada และ Shopee คู่กับรหัสสินค้าใน FlowAccount เพื่อตัดสต็อกให้นะคะ และชื่อสินค้าในเอกสารก็จะเป็นไปตามที่ตั้งไว้ใน FlowAccount ค่ะ สำหรับลูกค้าเก่าที่มีการเชื่อมต่อกันแล้ว สามารถเข้าไปเพิ่มรหัสสินค้าและแก้ไขชื่อให้สั้นลงได้ใน FlowAccount ที่เมนูสินค้านะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยเชื่อมต่อและไม่อยากใส่สินค้าเข้าไปทีละตัว สามารถใช้การ Import สินค้าเข้ามาผ่าน Google Sheet ได้เลยค่ะ โดยทำการ Export รายการสินค้าออกมาจากทั้งใน Lazada และ Shopee ก่อน แล้วนำมาใส่ใน Google Sheet Template ของ FlowAccount เพื่ออัปโหลดไฟล์เข้าไปนะคะ สำหรับวิธีการก็สามารถดูได้จากคลิปที่จะแปะให้ตอนท้ายได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถตัดสต็อกแบบอัตโนมัติจากรหัส SKU ได้แล้วนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามทีมงานของเราได้ตลอด เจ็ด วันเลยค่ะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้งานได้ทั้งบนเว็บไซต์และในมือถือ ดาวน์โหลดฟรีทั้งระบบ iOS และ Android แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ